Check your email now to confirm your free sounds download.
หลังจากที่พวกเราได้รู้แล้วนะครับว่ารูปแบบโครงการแนวคิดโครงการรวมถึงวิธีการคัดเลือกขุนพลแอดมิชชั่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวตอนนี้ครับเราจะให้พี่ปอนมาบอกกันต่อดีกว่าว่าทำไมบุคคลเหล่านี้ถึงต้องเป็นขุนพลแอดมิชชั่นให้พวกเราได้ติดตามกันตลอดทั้งปีที่ แอดมิชชั่นเรียลลิตี้ ครับ
สำหรับบูมนะครับ จะเป็นตัวแทนของวัยรุ่นจากโรงเรียนชายล้วน น้องบูมมาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ บูมจะมีภารกิจนะครับที่อยากจะเข้าคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ สำหรับบูมเราจะเห็นว่าเป็นตัวแทนของวัยรุ่นที่เราพบเห็นได้ทั่วไป บูมจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีไลฟ์สไตล์ที่สบายๆชิลๆนะครับ บูมจะอ่านหนังสือบ้าง เที่ยวบ้าง มีความรักในวัยเรียนบ้าง มีเพื่อนจำนวนมากมายสนุกสนานเฮฮา เราต้องมาลองติดตามชมกันครับ ว่าน้องบูมจะสามารถพิชิตภารกิจคณะในฝัน ซึ่งมีอัตราการแข่งขันสูงพอสมควรได้หรือไม่ครับ ส่วนอาตูนะครับจะเป็นตัวแทนของนักเรียนจากโรงเรียนหญิงล้วนนะครับ โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ ภารกิจของน้องอาตูคือคณะรัฐศาสตร์จุฬานะครับ อาตูเป็นคนที่น่าสนใจครับ เนื่องจากว่าอาตูเป็นเด็กกิจกรรม มีความเป็นผู้นำสูง ได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนของโรงเรียน เป็นที่รู้จักของทุกคนในโรงเรียนด้วยครับ ในช่วงที่ผ่านมาครับมีเรื่องที่ตลกมากครับของน้องอาตูครับ คือไม่น่าเชื่อว่าน้องจะเป็นคนขี้ลืมมาก ขี้ลืมถึงขนาดว่าลืมการไปชำระเงินการสมัครสอบแกดแพด ซึ่งเป็นการสอบที่น่าจะสำคัญมากครับสำหรับเด็กสอบแอดมิชชั่นครับ ทำให้น้องเนี่ยเสียโอกาสในการสอบแอดมิชชั่นไปถึงสองครั้งครับ เราคงต้องมาลองดูกันครับ ว่าน้องอาตูจะสามารถพิชิตภารกิจของตัวเอง ซึ่งเป็นคณะที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของเด็กสายศิลป์นะครับ รวมไปถึงน้องเนี่ยยังมีโอกาสในการสอบแอดมิชชั่นน้อยกว่าคนอื่นเขาด้วย ส่วนคนสุดท้ายโด่งนะครับ โด่งเป็นนักเรียนจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ซึ่งเป็นโรงเรียนสหศึกษาครับ ก็จะแตกต่างจากสองคนที่ผ่านมานะครับ ภารกิจของน้องโด่ง น้องอยากจะเข้าคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลครับ น้องโด่งจะมีความน่าสนใจตรงที่น้องจะเป็นคนที่เรียนเก่งมาก ตั้งใจเรียนหนังสืออ่านหนังสือแทบทุกวันนะครับ มีความรักเพื่อนพ้องพี่น้องและครอบครัว เราต้องมาติดตามชมกันว่าน้องโด่งจะสามารถทำตามอุดมการณ์ที่อยากจะเป็นคนที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมในการเป็นแพทย์รักษาผู้อื่นได้หรือไม่ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายในการเตรียมตัวสอบแอดมิชชั่นแล้วครับ เหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึงสองเดือนครับ ที่น้องๆขุนพลของเราจะต้องพบกับเหตุการณ์ที่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นการเตรียมตัวสอบปลายภาคที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับ การสอบแกดแพดซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย การสอบโอเน็ตซึ่งแต่ละคนสามารถสอบได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น ลองมาติดตามเหตุการณ์จริงที่จะเกิดขึ้น อาจจะมีทั้งรอยยิ้มแห่งชัยชนะ เสียงหัวเราะแห่งความดีใจรวมไปถึงคราบน้ำตาแห่งความผิดหวังนะครับ ต้องติดตามชมกันครับว่าขุนพลแอดมิชชั่นของเราจะสามารถพิชิตภารกิจคณะในฝันได้หรือไม่ กับโครงการของเรา แอดมิชชั่นเรียลลิตี้ ภารกิจ แอดมิชชั่น บนเว็บไซต์ เด็กดี ดอท คอม ครับ
และนั่นก็คือโครงการดีๆ แอดมิชชั่นเรียลลิตี้ ภารกิจ Admission ที่เว็บไซต์ เด็กดี ดอท คอม ของเราภูมิใจและตั้งใจที่นำเสนอ เพื่อเป็นประโยชน์แก่น้องๆที่กำลังจะ Admission รวมไปถึงครูอาจารย์ที่สอนลูกศิษย์อยู่ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่เข้าใจชีวิตเด็กแอดว่าทำไมทำไมจึงต้องเครียดกันขนาดนี้นะครับ เราบอกแล้วว่าเราจะติดตามแต่ก้าวแรกของชีวิตแอดจนถึงก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยกัน ฉะนั้นใครที่สนใจอยากติดตามดูภารกิจของทั้งสามขุนพลนะครับ ก็สามารถติดตามชมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เด็กดี ดอท คอม เพราะเรายังมีภารกิจดีๆอย่างนี้ไปถึงเดือนพฤษภาคมกันเลยนะครับ ส่วนวันนี้พี่หยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน